ซูเปอร์คีโตเมียมเป็นผลงานวิจัยที่ทำมาจากจุลินทรีย์ชื่อคนะีโตเมียมอย่างเช่นคีโตเมียมคิวเปมคีโตเมียมก็เชร์คีโตเมียมอีลาตัมคีโตเมียมแซแมเอนเซคีโตเมียมบาซิลเลนเซหลายสายพันธุ์ที่ผมทำการวิจัยขึ้นมาซึ่งคีโตเมียมเนี่ยจะสามารถสร้างสารปฏิชีวนะต่างๆเอามาควบคุมรักษาโรคพืชได้นะครับปัจจุบันเราเรียกว่าซูเปอร์คีโตเมียมใช้สำหรับในการ ป,ป้องกันกาจัดโรคพืชน,นะครับในการใช้ป้องกันกําจัดโรคพืชใช้ได้ทั้งป้องกันและใช้ได้ทั้งรักษานะครับสำหรับอาาัตราการใช้เนี่ยก็คือจะใช้ประมาณ50าสซีซีต่อน้ํา20ลิตรนะครับฉีดลงดินแล้วก็ฉีดบนต้นในส่วนที่เริ่มเกิดโรคหรือเป็นโรคแล้วถ้ากรณีเป็นโรครุนแรงเนี่ยก,ก็อาจจะใช้ต่อเนื่องอทุก5วัน3าครั้งถ้าเป็นโรคปานกลางก็ทุก7-10วัน3ครั้ง,ลลง,ง,งแล้วก็ถ้า เป็นโรคน้อยก็ทุก15วันนะครับแล้วก็ในแก้ป้องกันก็ใช้ประมาณเดือนละครั้งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานวิจัยที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนในหลายประเทศนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ในประเทศไทยก็ซูปเปอร์คีย์โดมียมก็ผมก็ทําให้สําหรับสมาชิกได้ใช้กันนะครับ